สวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายการ live จริงๆเลยนะครับ เนื่องจากในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะตั้งแต่บทที่ 1 จนกระทั่งถึงบทล่าสุดเนี่ย ผมเป็นการ อธิบายการใช้เครื่องมือต่างๆนะฮะท่านก็ผมคิดว่าท่านคงเข้าใจแล้วนะว่าเครื่องมือต่างๆใช้งานอย่างไรนะฮะแต่เพื่อเป็นการทำให้ท่านเนี่ยเห็นภาพนะฮะว่า เวลา live จริงๆจาก StreamYard นะที่หน้าคอมพิวเตอร์ของท่าน สมมุติว่า ทิ้งต่างว่าตอนนี้ท่านคือผมนะฮะ ผมกำลังอยู่ในสตูดิโอ ของ StreamYard นะฮะ ตัวสตูดิโอของ StreamYard ก็คือ ภาพทางด้านซ้ายมือนะฮะภาพที่ท่าน อยู่เหนือ ศีรษะผมเนี่ยนี่ก็คือตัวสตูดิโอ StreamYard นะฮะซึ่งก่อนที่จะ live เนี่ย ผมก็จะเตรียมกับ แขกรับเชิญของผมนะฮะซึ่งในกรณีนี้ก็คือคุณสุวิทย์นะครับ ก็พูดคุยกันสักเล็กน้อยนะฮะว่าจะมี การ live อย่างไรนะมีรูปอะไรจะโชว์บ้าง นะพอเรียบร้อยแล้วผมก็จะกด go live นะที่เป็นปุ่มอยู่ด้านขวาบน ของใน StreamYard Studio ในไลฟ์ที่ผมสร้างขึ้นมานะฮะ พอกดปุ๊บนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะยิงสัญญาณจาก ตัว Studio StreamYard ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยที่เห็นอยู่ทางภาพซ้ายมือเนี่ยมันก็จะยิงสัญญาณไปที่ Facebook นะฮะ ที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านขวามือเนี่ยที่ผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะนี่คือไลฟ์ที่ ผมยิงไปยัง Facebook นะฮะซึ่งอาจจะยิงไปช่องทางอื่นYouTube หรือว่าอันอื่นด้วยก็ได้นะตามสิทธิ์ที่ท่านมีถ้าเกิดท่านเป็นใช้ basic เสีย 20 เหรียญเนี่ยท่านก็สามารถยิงไลฟ์ตัวนี้ออกไปได้ 2 ช่องทางเลยอย่างเหมือนกับที่ผมทำเนี่ยคือผมยิงไปที่ตัวFacebook แล้วก็ YouTube นะฮะอันนี้คือตัว YouTube เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ นะฮะที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยนะครับก็คือตัว ที่เรียกว่า คือถ่ายทอดจาก สตูดิโอมาที่ YouTube ด้วยมาที่ Facebook ด้วย 2 ช่องทางเลย คือ มีเสียงนิดนึงนะฮะนี่ก็เห็นตัวอย่าง อันนี้ส่วนอันนี้คือถ่ายทอดมาที่ Facebook ในเวลาเดียวกันนะเหมือนว่าเราเป็นสถานี ทีวีพูนะฮะผม live ครั้งเดียวผมสามารถที่จะถ่ายทอดไปที่ Facebook ด้วย YouTube ด้วยนะฮะในเวลาเดียวกันนะก็เข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้ตามที่เราต้องการนะฮะนี่ก็คือที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านขวามือนี่ก็คือตัว live ที่อยู่ใน Facebook จริงๆ ซึ่งเป็นการถ่ายทอดสดจากไอ้ Studio StreamYard ที่ผมสร้างขึ้นมานะในกรณีนี้ให้ท่านสมมุติตัวเองว่าเป็นตัวผมนะฮะ ตอนที่ live เนี่ยก็จะมีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะฮะ พอคอมเมนต์เสร็จปุ๊บเนี่ย นะฮะมันก็จะมาโชว์ที่ด้านขวามือในสตูดิโอตามภาพที่อยู่ด้านซ้ายมือนี่เห็นไหมก็จะมีภาพมีคอมเมนต์มีอะไรต่างๆนะฮะเกิดขึ้นนะฮะ นะครับ แล้วเวลาเราคลิกที่คอมเมนต์เนี่ยปุ๊บมันก็จะมาโชว์ที่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูท่านจะได้เห็นภาพ เนี่ยนะครับ เวลาคอมเมนต์เสร็จปุ๊บเราก็จะคลิกมันก็จะมาโชว์ในลักษณะที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ live น่าสนใจคือถ้าเกิดว่าเรา live ปกติผ่าน Facebook โดยตรงเนี่ยเราไม่สามารถดึงคอมเมนต์ขึ้นมาโชว์ที่ข้างหน้าได้นี่ก็คือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะฮะ แล้วก็มันจะมี โลโก้ขึ้นมาเห็นไหมฮะมี background ที่สวยงามนะก็แล้วแต่ว่าเราจะทำอย่างไรมี overlay นะผมก็สามารถโชว์หนังสือผมได้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์หนังสือผมนะฮะ แล้วก็สามารถแชร์หน้าจอได้นี่คือ ต้องการแสดงให้เห็นถึงตัวอย่างจริงๆว่าไอตัว Streamyard เนี่ยมันจะช่วยให้ live ของท่านเนี่ยมันดูแบบ เป็น professional นะฮะดูสวยงามดูเป็น professional สามารถที่จะนำเสนอคุณค่าดีๆให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายซึ่งแน่นอนเมื่อ ท่านทำให้เขาชอบให้เขาเชื่อเนี่ยต่อไปเขาจะช่วยท่านก็คืออาจจะช่วยมาซื้อสินค้าเราหรือว่าใช้ service ของเราเพราะว่าเราสามารถนำเสนอในสิ่งที่น่าเชื่อถือเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะฮะ โอเคนี่ก็คือเป็นการยกตัวอย่างให้ท่านเห็นจริงๆว่า หลังจากที่ท่านเรียนรู้อะไรมาต่างๆเนี่ยมากมายแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นการ ให้เห็นภาพจริงๆว่ามันเป็นยังไงนี่ก็คือตัวอย่างจริงๆที่ผม live จริงๆโดยการใช้ Streamyard นะฮะท่านก็สามารถทำได้อย่างที่ผมทำเช่นเดียวกันนะฮะให้ท่านเรียนรู้ในบทเรียนต่างๆนะฮะแล้วก็ลอง นำไปใช้นะฮะในการสร้างสรรค์ความสวยงามความน่าตื่นตาตื่นใจการนำเสนอคุณค่าต่างๆให้กับ กลุ่มเป้าหมายของท่านด้วยการใช้ Streamyard นะครับโอเคครับขอให้ท่านจงเป็นนัก live ที่ สุดยอดนะฮะ หลังจากที่ท่านได้เรียนรู้การใช้ Streamyard ตัวนี้แล้วจากบทเรียนต่างๆที่ผมได้นำเสนอให้กับท่านครับโอเคครับ